มื้อวานนี่ผมไปกรุงเทพ แต่ที่นี้ก็อยู่ที่บ้านนี่แหละนะฮะแต่ว่าก็บ่ได้ลงมา ทั้งลางแล้วก็บ่ได้ไปงานกับคุณแอนนะครับเมื่อวานแอนอยู่มีงานอยู่ชลบุรีหรือระยองนี่แหละ ผมก็ไม่ไปด้วย เพราะว่าคิดว่าแบบอยากนอนอยากนอนแบบเต็มตาสักวันในช่วงกลางคืน ก็หลับตั้งแต่5 โมงเย็น หลับตั้งแต่5 โมงเย็นแล้วทีนี้ไปตื่นอีกทีหนึ่งตอนแอนจะออกไปงานนะครับ ตอน2 ทุ่มหรือเปล่า ตอน2 ทุ่ม แต่ก็มาหลับอีก5 ทุ่มนะครับมาตื่นอีกที ตี 4นะครับ มาตื่นอีกที่ตี 4แล้วก็หลับต่ออีก หลับจากตี 5ไปถึงกะมาตื่นเที่ยงก็ออกมาที่สนามบิน วันนี้หน้าตาสดใสแมนบอ นี่แหละ ทุกคนการนอนเนี่ยมันคือ มันทำให้ร่างกายสมดุลดีหลีเด้มันคือการพักผ่อนแบบ100%อีหลี การพักผ่อนที่ดีที่สุดคือการนอนหลับสนิท ขอนแก่นฝนตกครับครึม ทุกคนอยู่ในกลุ่มหรือยัง เข้ากลุ่มนะครับ ตอนนี้อยู่ในกลุ่มน่าจะประมาณเกือบ3,000คนแล้วนะครับผม เดี๋ยวตอนเย็นนะฮะเซตจากประชุม วันนี้ผมมีประชุมบริษัทต้องกลับไปที่สารคาม พาเด็กๆสวดมนต์แล้วผมจะไปประชุมที่บ้านผู้จัดการนะครับ ที่บ้านคุณโอแล้วผมก็จะ ประชุมเสร็จเดี๋ยวผมจะไปคุยพูดคุยกับทุกคนในกลุ่ม Can Sound and Studio สวัสดีครับ อาจารย์ครับ อาจารย์แคนซาวสวัสดีครับผม งานหลายบ่ครับช่วงนี้ ในส่วนของวงนะครับ ตอนนี้เขาก็ กำลังเริ่มซ้อมแดนเซอร์ ซึ่งวันที่ 29 นี้ก็สิไหว้เวทีนะครับ แล้วก็จะ พาทุกคนขึ้นซ้อมบนเวทีได้ก็คือต้องไหว้เวทีหลังจากวันที่ 29 ก่อน โปรแกรม ของ การซ้อมนะฮะช่วงนี้ก็เป็นการซ้อมย่อยที่ซ้อมอยู่ข้างล่างนะฮะ ซ้อมแต่ละเพลงแต่ละโชว์ไปก่อน นะครับ แล้วทีนี้ก็ มีงานอีเวนต์นะครับ วันที่ 22 เนี่ย ไปแบบเต็มวง แดนเซอร์ก็น่าจะไปเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ศิลปินนักดนตรีเวทีเครื่องเสียง แต่จะเป็นเวที แต่จะเป็นฉากเก่า เราจะยังไม่เอาฉากใหม่ขึ้นนะครับ ก็คือวันที่ 22 สิงหาคมนี้นะครับ งานฉลอง 160 ปีมหาสารคามนะครับ เอาเวทีใหญ่ไปเลย พี่น้องอยู่สารคามก็สามารถไปดูได้ เดี๋ยวผมก็จะเอา ไลฟ์สดแถมลงในกลุ่ม อาจจะเป็นกลุ่ม EP ที่ 7 ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ มีกี่คิวแล้วบอสฤดูกาลนี้น่าจะประมาณเกือบ200คิวแล้วนะครับ อยู่ที่เพจคณะโพสต์แล้วนะครับ อยู่ที่เพจคณะโพสต์แล้วนะครับสำหรับคิวที่เจ้าภาพเพิ่นเฮ็ดสัญญาจองไว้ ครับผม เรื่องฉากทุกคนไม่ต้องห่วง เรามีเฮามี คือผมอ่ะเป็นคนที่เตรียมการไว้ตั้งแต่เนิ่นๆอยู่แล้ว แต่ว่าคือตอนนี้ที่ผมยังไม่โพสต์ เพราะคิวงานเราก็มี เฮากับบริจำเป็นว่าต้องเรียกกระแสอีหยังมากมายจริงๆไหมครับ เพราะว่างานเรามีแล้วทีนี้เราห่วงไว้สำหรับเซอร์ไพรส์วันเปิดฤดูกาลหรือมันใกล้เข้ามาก่อนใกล้ที่จะโชว์เข้ามาก่อนมันจังสิแบบ คือถ้าเราแบบเฉลยทุกอย่างอ่ะคนมันสิอิ่มก่อนนี่ครับ แล้วมันจะดูเฉยๆมากเวลาเห็นการแสดง นะฮะช่วงนี้บางอย่างเราต้อง บอกกับทุกท่านว่าคือเราต้องห่วงไว้ก่อน ถ้าจังสั่นแล้วมันสิบ่เซอร์ไพรส์ไหมครับ คิวงานเราก็มีให้เห็นอยู่แล้ว คิวงานเขามีอยู่แล้วเขาไม่ได้กังวลเรื่องคิวงานเนาะแต่ว่าถ้าเรื่องโชว์เรื่องชุดเรื่องอะไรนี่ คือผมเต็มร้อยอยู่แล้วกับงานพวกนี้นะฮะเรื่องฉากเช่นเดียวกัน นะครับ ผมขออนุญาตแบบห่วงไว้ก่อน อาจจะมีแบบไทม์ไลน์ที่เราจะปล่อยเพื่อเรียกน้ำจิ้ม สำหรับ พี่น้องผู้ติดตามนะฮะเรื่อยๆ แต่ก็คอยติดตาม ดูทางเพจนี้ นะครับค่อยติดตามเบิ่งทางเพจนี้ <coughs> พวกที่ไปออสเตรเลีย ผู้ใดครับไปออสเตรเลีย ครับก็ติดตามดูที่เพจนี้แหละนะฮะเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูกันเรื่อยๆ นะครับ แต่ว่าคือ big surprise แน่นอนนะครับกับระบบ production มีหลายอย่างบนเวทีที่เราเปลี่ยนแปลง นะฮะ คิวงานช่วงเดือนพฤศจิกายนมีว่างหลายวันอยู่นะครับ มีว่างหลายมืออยู่ด้วยฮะคิวงานเดือนพฤศจิกายนแบบผู้ใดเป็นผู้จัดเจ้าภาพอย่างต่างๆที่ยังไม่ได้มหรสพนะฮะก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะมีนาปลายเดือนก็มีอยู่บางช่วงนะครับ แล้วก็เมษาช่วงปลายเดือน ก็ต้องโพสต์อยู่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวบ่อย คือมันมีไทม์ไลน์ที่เราวางแผนกันไว้อยู่นะครับ แต่ถ้าเราโพสต์ไปเต็ม แบบมีอะไรโพสต์ไปหมดเฉลยไปหมดยังเสียครับ กลัวทุกคนเต็มอิ่ม เห็นแล้ว get แล้วแล้วไม่อยากพอเวลาไปดูเปิดวงจริง ๆ มันจะไม่รู้สึกตื่นเต้นเพราะมันเฉลยมาหมดแล้วสิไหมครับ นอนรอในกลุ่มแล้วครับบอสขอบพระคุณพี่โรมครับบอกว่านอนรอในกลุ่มแล้วครับผมพี่แม่ทองยิมบอกว่าอยู่ในกลุ่มแล้วครับขอบพระคุณคุณแม่นะฮะ ป๊าดปีนี้ถือว่า บอก โดยเฉพาะไลฟ์สดนะฮะ ปกติแล้วแต่ละปีที่ผ่านมาที่เราได้เดินสายหลังคือผ่านพ้นช่วงโควิดไปแล้วนะครับ เราจะทำไลฟ์สดก็คือเริ่มต้นวันเปิดฤดูกาลแต่ว่าปีนี้มันเริ่มไปตั้งแต่ช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยฮะ มาหอด EP ที่6เหรอ พี่น้องก็ยังซื้อบัตรที่เรารอบที่แล้ว 4,000 กว่าคน 4,000 กว่าคนอยู่ในกลุ่ม รอบก่อน 5,000 คนตอนนกพงศกรมา รอบที่แล้วไม่มีศิลปินรับเชิญก็ 4,200 คนในกลุ่ม เบิ่งมารอบนี้แบบ น้องกีตาร์นิพาพรจากแกรมมี่โกนะฮะน้องเสียงดีมากๆเลย นะครับคนสารคามบ้านเดียวกันกับผมนี่แหละ นะครับมารับเชิญในไลฟ์สด EP นี้เบิ่งว่าพี่น้องสิเข้ามาหลายสำใดนะฮะ124 บาท กดลิงก์ที่เข้ากลุ่มนะครับอ๋อที่เขาถาม แม่ว่าลูกโมดกับอ๋อโมดไปเยอรมันครับไปเยอรมันไปยุโรป ไม่ใช่ออสเตรเลียนะครับ ออสเตรีย แต่ว่าเพิ่นก็อยู่ในโซนอยู่เยอรมันตอนใต้ล่ะครับ ไปปักหลักอยู่ที่เยอรมันนะฮะน่าจะ2 เดือนน่าสิกลับมา28ครับ29ก็ต้องเข้าซ้อม ครับหมอลำก็สิเข้าซ้อมวันที่29อะครับผม หมอลำก็จะเข้าซ้อมวันที่29นะครับก็ พอดีครับทั้งน้องโมดน้องคณิงทั้ง ปอนสิทธิชัยหรือ อาร์มน้อยนะครับกสิมาพอดี สวัสดีตอนเย็นครับครับผมเดี๋ยวผมจะแวะบ้านเจติยานิดหนึ่งนะครับ ไปเอาของก่อน เราจะบึ่งไปสารคามต่อเลย รอเล่นเกม รอแม่แม่บ้านเดบีมาแจกบัตรอ๋อโอ้ย โจกแน่124 บาท มีแขกบ่มีแขกรับเชิญกับมวลคือเก่ามากศิลปินใจเกินร้อยนี่ละจ้าขอบพระคุณครับ ใจดีมากมาย ติดตามทุก EP จะบอสขอบพระคุณครับผมพี่นมัสยาพี่นารีครับผม รอในกลุ่มแล้วพี่วิมลพันธ์นะฮะขอบพระคุณนะครับพี่ บอสเดินทางปลอดภัยด้วยครับรอในกลุ่มแล้วครับบอสขอบพระคุณครับคุณชาเพียงพา ซื้อทุก EP ให้เปิดขายเพื่อเต้าแฝดโอ้ยเลี้ยงซอยกันเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานซอยกันครับ ขอบคุณหลายๆครับ ติดตามตลอดเลยจ้าขอบคุณครับ ผมอดใจแบบว่าปีนี้แบบคือขนนกเราซื้อทุกปี ปีละล้านกว่าบาทปีนี้ก็เลยว่าบ่ซื้อดอกแบบคือของเรามันเยอะมากปีที่แล้วอย่างเช่นพวกสีเขียวเงี้ยก็ไม่ได้เอามาใช้ ครับ ก็เลยว่าปีนี้แบบบ่ซื้อเอาไปเอามาแบบอดใจบ่ได้คือเขาได้ซื้อขนนกไป900,000 กว่าบาท คือของเรามันเยอะแล้วไงครับ คือบางทีอ่ะบางทีกระแสแบบวงนั้นวงนี้ซื้อ ลงทุนซื้อขนนก3 ล้าน4 ล้านอะไรประมาณนี้คือด้วยความมาเพิ่น คือเราอ่ะซื้อทุกปีเนาะคือเรามีเพียงพอแล้วเนี่ยไหมครับ มันก็เลยดูเหมือนกับเรา เอ๊ะปีนี้เราลงทุนอะไรหรือเปล่าอย่างสินะจริงๆแล้วเราลงคือเราทำมาทุกปีไงครับเราเพิ่มเติมมาทุกปี แต่ของเพิ่นอาจจะพึ่งซื้อพี่น้องก็บ่ต้องตื่นเต้นบางคนแบบปีนี้ฉากเป็นยังไงเห็นวงนั้นวงนี้เริ่มปล่อยของออกมาแล้วก็เป็นด้วยความเป็นห่วงแฟนคลับก็เป็นห่วงว่าใจเกินร้อย จะเป็นยังไง ฉากเต็มที่บ่ ได้มาตรฐานบอระบบ production อะไรเป็นยังไงมันอยู่ในหัวผมตลอด24 ชั่วโมงเลยทุกคน ผมก็นอนไม่หลับเหมือนกันเพราะผมก็อยากเห็นมันแบบดีที่สุดนะครับ พัฒนาเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลง พัฒนาเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงคือมันอยู่ในหัวผม ในทุกๆชั่วโมง เลย สมองเนี่ยไม่ว่างแต่บางทีก็เหมือนว่างนะแต่สมองไม่เคยว่าง <coughs> คิดงานอยู่ตลอด รอในกลุ่มแล้วจ้านี่ไงเราไปนี่แหละไปช่วยกันในกลุ่ม ซื้อบัตรกลุ่มปิด124 บาทนะครับตอนนี้แอดมินกำลังดึงอยู่ใครที่กดลิงก์ ที่ลิงก์มันขึ้นหรือเปล่าครับเช็คให้ผมหน่อย ผมปักหมุด ไว้ไม่แน่ใจว่าลิงก์มันขึ้นหรือเปล่า นะครับ ก็ใครที่กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่าง ก็ตอนนี้ก็สามารถเข้ากลุ่มรอชมได้เลยสำหรับ EP 6 นะ ขอนแก่นฝ่าครึมครับ พี่น้องบรรยากาศ อากาศดีมากมาย เมื่อวานไปขอนแก่นเมื่อวานอยู่กรุงเทพ บ่ได้ออกกำลังกายเลย เสร็จภารกิจแล้วนอน วันที่13ผมก็ต้องตีรถลงไป หลังจากไลฟ์สดจบนะครับก็จะตีรถลงไปที่กรุงเทพอีกไปถ่ายละครช่องวัน ลิงก์ขึ้นครับขอบคุณครับพี่ยศกิจขายบัตรช่วยกันเด้อ ฝนตก ในเมืองฝนไม่ตกครับพี่บาอยู่นี่ เพชรพลอย นอนบอกพ่อ
ครับ
ผู้หนึ่งเด็
มันเสียทาง ผู้หนึ่งอยู่ห้องน้ำ จั่งใดก็บ่นอน
นอนหน้าปากคอวออยู่ ผมนั่นสิได้ไปประชุมสารคาม ฮัลโหล
เสียงพ่อ ดูสิดูสิ
ฮัลโหล
ใครมาใครมา
เอ้า
นั่นคุยกับแม่อยู่
ฮัลโหล
ฝนตก
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไป ฝนตกเราฝนตกมาจากจากเลย
น้ำฝนตกแล้วอ่ะ
ฝนตก
ฝนตกแล้ว
อร่อยไหมจ๊ะ
เอาสวัสดีค่ะคุณพ่อยังสวัสดีค่ะคุณพ่อก่อนอ่ะวางมือก่อน
วางก่อน
วางมือก่อน
วางก่อน
วางก่อนอ่ะวางมือแล้วสวัสดีสวยๆสวัสดีค่ะพูดด้วย
ก่อน
สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ ปอกหน่อไม้มาแกงก่อน มาหันนางปอกที่หุ่นฝนตกจากจากมา
ครับผม มืดมืดเลยครับทุกคน ครับ ครับผม เปิดไฟให้พ่อหน่อยสิ หนู พ่อกลับสารคามก่อนนะไปด้วยไหม ไปด้วยไหมไปบ้านย่าไหม ไหนไหนหันมายิ้มให้กล้องหน่อย สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
น้องเพชร
น้องเพชร
คิดถึงน้องเพชรไหม
คิดถึงเพชรไหม
คะ จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน คิดถึงพ่อไหม
ไม่เขียน
คิดถึงแม่ไหม
ไม่เขียน
รักแม่ไหม
รักแม่
รักเท่าไหน
รักเข้ามา
ฮะเอาดีๆรักเท่าไหน
รักเข้าฟ้า
รักเท่าฟ้ารักพ่อไหม รักพ่อไหม
รัก พ่อฟ้า
รักพ่อเท่าฟ้าเลย เหรอ
เอ้าฝนตกพ่อรถเร็วอ่ะ
พ่อไม่ได้ล็อกรถ รักพ่อไหม
มันฝนตกอ่ะ
ยิ้ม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  เห็นฟันยิ้มเห็นฟันก่อน ยิ้มแบบพ่อเนี่ย หนูอยากไปโรงเรียนหรือยัง
ไปแล้ว
อยากไปแล้วอยากไปหาเพื่อนเยอะๆชอบไหม
ค่ะ
มีเพื่อนเยอะๆหนูอยากมีเพื่อนเยอะๆใช่ไหม ไปเรียนเดี๋ยวพ่อพาไปหาโรงเรียนนะ เดี๋ยวพ่อหารองเท้าก่อน พ่อเอารองเท้าไปใส่ทำงานก่อนนะ รองเท้าพ่อไปไหนอ่ะ นี่ไงเอาคู่นี้ไปใส่ทำงานนะ มา
อะไรอ่ะ อะไร ของพ่อ ขอโทษ
ไม่ต้องออกไปนะลูกไม่ออกไปครับ มา นี่ พ่อกลับสารคามก่อนนะ เดี๋ยวพ่อกลับมาหานะ พ่อกลับมาหานะ
มันจะ ไม่จังค่ะ
เปียวเห็นงานหอจากมง บอก โอเค <laughs> เดี๋ยวมืออื่นผม มาสิให้เฮ็ดทั้งห้อง ให้
หนูอยากกินนมเปรี้ยวอ่ะ
อยากกินนมเปรี้ยวเหรอ
เรื่องรักก็ไม่คักแต่ลอยอยู่ว่าหวั่นใจเนาะ ลอยกระบาล
ไม่มีนี่ไงเอานี้ไหม เยลลี่เอาไหม
อย่าไม่พอ
หนูไม่เอานี่
นมเปรี้ยวไม่มีลูก
เนี่ยนมเปรี้ยว
โอ้นมเปรี้ยวอ๋อโอ้ยนี่ไง โอ้จัง อยู่นี่เย่เย่
หมด
ให้ยายแกะให้
เลยคะ
เพิ่นอยากกินนมเปรี้ยว ผมไปประชุมก่อนเดี๋ยวจังสิกลับมา
อยากมา
แป๊บนึง
เดี๋ยวพ่อกลับมานะ
มาที่พอมาเมื่อเช้า เอาค่ะ
อ่ะ ขอบคุณค่ะอุ้ยเก่งมากเลยไม่ได้บอกเลย
ตอนนี้ช่วงนี้ไม่ได้บอกแล้ว
เย็นเลย
เย็น <laughs> พ่อชิมหน่อย
แล้ว ยายจะฝานน้ำไม้ไปแกง
พ่อเย็นไหม
อร่อย
ใช่เหรอ
อร่อยครับ ว้าว ว้าว หนูอยู่กับยายนะ อยู่กับยายนะครับ อ่ะเดี๋ยวพ่อกลับมาเย็นนี้แหละประชุมเสร็จพ่อกลับมานะ โอเค bye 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 คุณย่าคุณยายในจอก่อน bye bye ไป ครับผม ไลฟ์สดกลุ่มปิดวันที่12นะฮะก็อีก2วันมีเวลาที่ทุกคนจะได้เตรียมเข้ากลุ่มอีกวันหนึ่งก็คือวันนี้พรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้เราก็จะซ้อมกันตอนนี้อยู่ในกลุ่ม 3,000 คนแล้วเดี๋ยวเย็นนี้ผมจะเข้าไปคุยในกลุ่มนะครับ เย็นนี้ผมประชุมบริษัทเสร็จผมจะเข้าไปคุยกันในกลุ่ม ใครยังไม่เข้ากลุ่มรีบเลย124 บาทมีน้องกีตาร์นิพาพรมารับเชิญกลุ่มปิดของใจเกินร้อยรอบนี้ด้วยนะครับ อยากอยู่กับลูกอยู่กับลังเป็นทหาร จังหน่อยเขาใหญ่หรอกอาจจะบ่ได้ฟิลนี่ก็ได้เด้ อยากสต็อปไป อยากหยุดเวลาเอาไว้ อยากหยุดเวลาเอาไว้ น้องเพชรครับน้องพลอยนอนอยู่เมื่อกี้ น้องพลอยไม่ได้มาคุยคนที่มาคุย ลืมของหรือเปล่าครับบอสไม่ลืมครับ ขึ้นมาแล้วครับผมนี่ ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนะครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลย124 บาทนะฮะแต่ถ้าใครกดลิงก์เข้าไปมันจะได้เข้ากลุ่มเลยตอนนี้แอดมินทำงานอยู่ มาเชิญทุกคนเข้ากลุ่ม ตอนนี้อยู่ในกลุ่ม 2,000 น่าจะ 2,700 2,800 คนแล้วครับ เดี๋ยวเย็นนี้ผม เอาตอนนี้ผมจะกลับไปสารคามพาเด็กๆที่วงสวดมนต์ไหว้พระเสร็จนะครับผมก็จะไปประชุมเสร็จเดี๋ยวดึกๆนะครับผมสิมาบอกมาโซเลกันอยู่ในกลุ่ม ฝนตกแดดออก คันฝนบ่ตกปกติบ้านเฮาขอนแก่นสารคามนี่6 โมงแลงก็บ่ทันมืดเดี๋ยวนี้ มันเป็นหน้าฝน แต่ว่าหน้าหนาวนี่6 โมงนี่มืดแล้วครับ ถ้าช่วงฤดูหนาวรอในกลุ่มแล้วขอบพระคุณพี่ยศกิจครับ อ๋อไปตามลิงก์ที่ปักหมุดเลยครับผม มีน้องกีตาร์นิพาพรแล้วก็โชว์เต็มรูปแบบเหมือนเดิม หลายคนก็สิบอกว่าที่ติดตามสื่อกันมาตั้งแต่ EP แรกเนาะ บอกว่าคุ้มไปตั้งแต่โชว์แรกการแสดงแรก ทุกอย่างในแต่ละช่วงแต่ละตอนนะครับพยายามที่จะจัดสรรให้มันดีแบบตอบแทนให้มันคุ้มค่าคุ้มราคา100กว่าบาท ของทุกๆท่าน ที่จริงแล้วอะ ถามว่า มันก็ไม่ใช่ปัจจัยสี่ที่จำเป็นที่ต้องไปเสียเงินเนาะ ปัจจัยสี่ของคนคือการกินการเอียง การดูแลตนเองแต่ว่าอันนี้คือซื้อความสุขนั่นแหละครับ124 บาทคงไม่แพงเกินไป นะครับเราก็ทำ คือผมก็ได้ทุนได้ปัจจัยจากทุกท่านมาผมก็มาอัปเดต โชว์นะฮะ มันก็เป็น ค่าใช้จ่ายเนาะก็เด็กๆก็จะได้มีค่าตัวค่าแรงในช่วงปิดฤดูกาลแบบนี้ นะครับช่วงปิดวงแบบนี้แต่เขาก็ยังมีแบบมีไลฟ์สดมีรายได้จากไลฟ์สดหล่อเลี้ยงเขาอยู่นะฮะ แดนเซอร์นักดนตรีนะครับ production อย่างต่างๆในระบบของเรา ครับผมพี่เรียวแม่ศิริลักษณ์สวัสดีครับรอในกลุ่มแล้ว นะครับ รอบ EP 7เห็นเมนูมาดว่าสี เอียงผ้าเห็ดเอียง ผ้าลูกวานจกตากันในกลุ่มที่บอร์ดแมนครับ รอในกลุ่มแล้วจ้าตั้งแต่วันแรก เหมือนผมรู้สึก ยังไงไม่รู้เมื่อวานเมื่อคืนลืมกินยาฆ่าเชื้อ คือปกติมันต้องกินยาต่อเนื่องนะครับ แต่มันถือฝนเมื่อกี้ถืออายฝนเมื่อกี้มีความรู้สึก พี่ปะ พี่อย่างนี้ ซื้อดูครั้งแรกรู้ว่าตั้งใจทุกคนที่ซื้อเพราะดูตั้งแต่แรกรู้เลยว่าตั้งใจทุกคนขอบคุณมากครับผม ตั้งใจครับ บ่ได้เอาเงินพี่น้องฟรีๆเด้ครับผมก็ลงทุนอยู่ ลงทุนหนึ่งหลายใจค่าแห้งลูกๆกับน้องๆก็ได้ค่า โตไปรอเลี้ยงในช่วงปิดฤดูกาลสองก็เช่าชุดเช่าอะไรมาที่มันเป็นงานวัฒนธรรมเงี้ยฮะเฮาบ่ได้มีจังซี่ก็ ไปเช่ามาเพื่อให้มันสมบูรณ์ วันเกิดน้องแอนอย่าลืมทำกลุ่มปิดนะครับครับผมอ๋อบัตร meeting ของแอนน่ะเหลืออยู่ประมาณ50ที่นั่งอยู่นะครับทุกคน ใครที่ยังไม่ได้จองเนี่ย 1,290 บาทได้เสื้อหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ เป็นงาน fan meet แอนอรดีในวันเกิดแอนด้วยนะครับ ที่โรงแรมเราเลย The Boss Green Hotel ตอนนี้เหลืออยู่50 บาท ตอนนี้เหลืออยู่50 บาทนะครับผม ถ้าโรงแรมเต็มทุกคนไม่ต้องห่วงคือ มันอยู่ในพื้นที่ที่โรงแรมเยอะอยู่แล้วมันอยู่ในเมืองเขตไกลเมืองอยู่แล้วสิไหมครับ โรงแรมอยู่ในเมืองก็เยอะนะครับ ไม่ต้องห่วงคือมาเลย 1,290 ขายเป็นเก้าอี้นะครับ ขายเป็นเก้าอี้ นะเป็นงานแฟนมีตทุกคนจะได้เสื้อหนึ่งตัวแล้วก็ เริ่มตั้งแต่1 ทุ่มถึงเที่ยงคืนครับ1 ทุ่มถึงเที่ยงคืน2 ชั่วโมงแรกก็จะเป็นกิจกรรม meeting แฟนคลับแอนอรดีนะครับในทุกๆบ้านทุกๆชมรมก็คือทุกท่านที่มานั่นแหละ ก็คือเป็นแฟนพันธุ์แท้เลย ซื้อบัตรเข้ามา 1,290 บาท นะครับ กิจกรรมที่จะทำให้ทุกคนได้ใกล้ชิดสนิทกัน